ประเพณีบุญจุลกฐิน ซึ่งปีนี้เนี่ยวัดพุทธเคียนร่วมกับ สำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีได้จัดขึ้น ซึ่งก็เป็นการพลิกฟื้นประเพณีโบราณ ซึ่ง ก็เรียกว่าห่างหายไปจากชุมชนมาหลายสิบปี จุลกฐินนั้นเป็นบุญที่จะต้องทำให้สำเร็จรุ่ร่วงภายในวันเดียว ซึ่งต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือ แล้วก็พละกำลัง แล้วก็ ผู้คนที่เกี่ยวข้องจากหลายๆส่วนเข้ามาช่วยกัน ก็อยากจะเจริญพรญาติโยมทุกท่านถ้าได้มีโอกาสนะวันที่ 5 ที่ 6 พฤศจิกายนนี้เนี่ยได้มาร่วมประเพณีงานบุญจุลกฐินของเราที่วัดพุตะเคียนขอเจริญพร